เป็นยอดสองหรือ 400,000 นอกจาก 400,000 ขออนุโมทนา ยอดนี้เจ้าภาพมาแจ้งไม่เกี่ยวกับปัจจัย 400,000 บาท บัญชีธนาคารวัดอาจจะเป็นการโอน ท่านทั้งหลาย โอ้ ผมลืมเห็น QR code ท่านทั้งหลาย เมื่อกี้ผมจะแค่จะถ่ายรูปป้ายครับ QR code ก็ขึ้นแล้ว วัยรุ่นคนรุ่นใหม่สามารถสแกนได้เลยนะครับ อันนี้บัญชีวัดเช็คล่าสุดนะครับ มีสาธุชนร่วมทำบุญออนไลน์จำนวน 51,220 บาท 21 สตางค์ สาธุครับ สาธุ แล้วก็คุณกุลธิดา พิทักษ์พงศ์วัฒนะ และผู้ร่วมบุญทั้งหลาย ญาติมิตร คนสนิทนะครับ ร่วมทำบุญสมทบอีก 120,000 บาท สาธุดังๆ พร้อมกันครับ สาธุนะครับ